สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกม Rainbow Story เหมือนเดิมนะครับน้องๆ โอเค พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ ครับวันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปอีกหนึ่งตอนนะครับให้ น้องๆชมนะครับ ก็มันมี patch ใหม่มาแหละนะฮะก็ยังรีวิวให้ น้องๆฟังไม่ครบนะครับ แล้วก็ยังมีผู้เล่นใหม่นะครับที่บางทียังงงๆอยู่นะครับว่า เราควรจะนะฮะจะอะไรเอ๊ะจะอะไรดีนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับผมก็จะทำเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับอ่านะฮะก็คือจะมารีวิวนะครับสำหรับน้องๆผู้เล่นเริ่มต้นแรกๆเลยนะครับ จะได้เดิน ถูกสายนะครับ แล้วก็ไม่เสียเวลาในการเล่นนะครับ ก็เกี่ยวกับการ อัพ rune นะครับอัพ rune อัพ rune ของสัตว์เลี้ยงนะครับ ทีเนี้ย rune นะครับของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่จำพวกนะครับน้องๆอ่านี่นะฮะตามหัวข้อนี้เลยนะครับ ก็ศึกษาเล่นมาแล้วแหละตอนที่อัพ patch ใหม่นะครับ ก็รู้แล้วว่าสายของเราควรอัพยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้น้องๆฟังนะครับ หรือโมให้น้องๆฟังนะครับ ทุก ทุกส่วนเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เกี่ยวกับ rune ระเบิดขั้นต้นนะครับอ่านี่นะฮะ ไอ้เจ้า rune ระเบิดขั้นต้นเนี่ยนะครับ ก็คือสรรพคุณนะครับ ก็คือนี่นะฮะ เพิ่มการโจมตีนะครับ ให้กับตัวละครและสัตว์เลี้ยง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนะครับ สี่ วินาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ rune ระเบิดเนี่ย ก็ ตัวที่ใช้เล่นนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกบาโฟนะครับอ่าบาโฟเลยเนี่ยก็จะตรงตัวเลยนะครับ หลักๆนะครับ เพราะว่าเป็น สัตว์เลี้ยงคลาส เอส เอส นะครับ ก็เน้นไปที่บาโฟนะครับ ก็อัพตรงนี้เลยนะครับ มันมีให้เราอัพสี่อย่างเนี่ย เราเน้นอัพแค่อย่างเดียวนะครับ มันก็จะส่งผลกับตัวสัตว์เลี้ยงที่เราใช้งาน หนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะปกติเนี่ย เวลาเราใช้เล่นหลักเนี่ย ตัวยืนก็จะเป็นแค่ตัวแรกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เน้นนะครับ เลือก รูนให้ตรงกับสายที่เราเล่นนะครับ อ่า นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการรักษาเป้าหมายนะครับ สร้าง damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นะฮะ เอช พี สูงสุดต่อเนื่อง สอง วินาทีนะครับ ห้ามรักษาเป้าหมายนะครับ สร้าง damage สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของ เอช พี อ่า นะครับ สายที่เหมาะนะครับ ก็จะเป็นพวก อ่า Shadow นะครับ อ่า นะฮะ Shadow แล้วก็ อาเช่ นะครับ อ่า นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า นี่นะครับ สายแท้งนะครับ สายแท้งก็จะเป็นพวกเทพพิทักษ์นะครับ หรือตัวฮิลนะครับ ตัวสายฮิลก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตัวนี้นะครับสาย heal นี่นะครับสายแทงนะครับอ่านี่ฮะ skill พิเศษสายแทงนะฮะฟื้นฟูนี่ฮะด้านบวกนะครับ อ่า นี่นะฮะ อ่าระยะประชิดนะครับก็เทพลงทันนะครับแล้วก็เทพิทักษ์ตัวนี้นะฮะอ่านี่นะครับ ก็เป็นสายแทงนะครับก็อัพได้เลยนะครับ โอเคต่อไปอ่านี้นะฮะ rune tank นะครับก็อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับก็อัพได้เลย นะฮะอ่านี่นะครับ ก็จะอัพเผื่อก็ได้นะเวลาเรามีแล้วก็อัพอัพไปนะครับเวลาเราเลือกใช้นะครับก็ใช้ได้นะ ก็อัพต่อเนื่องได้นะครับน้องๆก็ไม่ผิดไม่ถูกนะครับตรงนี้ ผมก็อัพแหละอัพไปอย่างนั้นนะครับแต่ตัวที่ผมเล่นน่ะน้องๆก็รู้อยู่นะครับว่าผมเล่นตัวอะไรนะครับก็คือผมก็เล่นลิงอยู่นะครับ ทุกอ่ายันปัจจุบันนี้นะฮะ โอเค ต่อไปเป็นรูนควบคุมนะครับก็เป็นรูนสุดท้ายนะครับ รูนนี้นะครับก็จะ อ่าเกี่ยวกับพวกอาชีพสตันนะครับอ่านี่นะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่าลิงนะครับเกี่ยวกับลิงแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้อ่าเจ้าตัวอ่านี่เลยนะครับนักฆ่าชาโดนะครับก็อ่านี่นะฮะสองตัวนี้นะครับเราก็อัพรูนอ่าควบคุม นะครับอ่าแล้วก็ อ่าตัวแพนด้านะครับอ่านะฮะสามตัวนี้นะครับก็อัพควบคุมนะครับถ้าเราเน้นล้างสถานะนะครับน้องๆก็เน้นใช้งานก็คือเป็นตรงนี้เลยนะครับก็เนี่ยฮะนะฮะ เนี่ยครับ skill มันบอกนะครับว่าทำให้เป้าหมายมึนงงเคลื่อนที่ และปล่อย skill ได้ต่อเนื่องสองวินาที นะครับโอ้โห quest ยังไม่เสร็จนะครับก็กลืนกินสัตว์เลี้ยงควบคุมสองตัวนะครับเดี๋ยวก็ ไปกลืนกินก่อนนะครับนี่นะฮะ ก็กลืนกินเลย อุ้ย อ่านี่นะครับ พอเรากลืนกินเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะ สามารถผ่าน quest นะครับผมก็จะไม่กลืนกินหมดนะ อ่ะนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับโอเค นะฮะก็ อ่ะนี่นะฮะ ก็ได้ quest แล้วนะครับอ่านี่ฮะ เปิดใช้ ปั๊บอ่านี่ครับเปิดใช้นะครับมึนงงมันตรงกับสายเราอยู่แล้วนะครับเรามันสายบู๊สายยิงนะครับก็ต้องลิงเท่านั้นนะฮะ ลิงมันขั้นเทพอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้ถ้าคนคิดลึกๆเหมือนผมนะฮะเพราะว่า skill มัน stun นะครับ stun กับโจมตีเนี่ยมันแตกต่างกันนิดนึงนะครับถ้าเลือกเลือกโจมตีเนี่ยเวลา สมมุติเราใช้บาโฟเนี่ยมันก็จะยิงแรง นะครับแต่อันนี้มัน stun นะฮะ stun มันก็ยืนให้เรายิงเฉยๆนะครับก็แรงนะฮะใช้อาศัย damage ของตัวละคร นะครับอ่านะฮะ นี่นะฮะโอ้โหเดี๋ยวต้อง กลืนกินอีกห้าสิบตัวนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายใกล้กองนะครับก็เดี๋ยวกลืนกินก่อน ไม่ถึง ห้าสิบ ตัวอีก ผมไม่ค่อยได้เล่นหลายวันนะครับ ก็กลืนกินแค่นี้แหละพอนะครับ อ่า นี่นะฮะ กลืนกินเสร็จปุ๊บนะฮะ ขึ้นมา หก ตัวนะครับ เปิดใช้ปั๊บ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  อ่า นี่นะครับ เราเล่นตัวนี้เราก็อัพตัวนี้นะครับ เล่นสายลิงก็อัพรูนควบคุมนะครับ ง่ายๆครับน้องๆ ไม่ยากนะฮะ อ่า นี่นะฮะ เดี๋ยวพอสำเร็จ quest เนี่ย เดี๋ยวมันก็ให้หินเรามาอัพอีกนะครับ โอเค ทีนี้เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับน้องๆ ว่า สิบสี่ ชิ้นเนี่ย ผมจะได้อะไรบ้างนะครับ เผื่อจะได้บาโฟก็ได้นะ <laughs> โอเค ตัวที่หนึ่งครับ จัดไป หนึ่งดอก โอ้โห มาแล้วนะครับ หินนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับ มาแล้วครับ โอ้โห คิวปิดนะครับ ก็เอาไว้อัพสัตว์เลี้ยง เอส เอส นะครับ ปั๊บ มาแล้วนะครับ อือหือ มาอีกตัวเลยครับ โอ้โห โคตรดีใจเลยครับ ปลื้มปิ่ม โอ้โห มาแล้วครับ นี่ เพนโด โอ้โห น่ารัก แม่หน้าตามันมุ้งมิ้ง ได้ไม่ยากนะครับ น้องๆ ได้ไม่ยากนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยคือเรามีโอกาสสูงนะครับ ที่จะเปิดได้นะครับ เล่นมา สองสาม เดือนนะครับ โอกาสสูงนะครับ ฝ่าจะได้ตัวแรดีๆนะครับ อย่างเช่นพวก อ่า นาคาชาโดนะครับ หรือบาโฟ บาโฟก็มีคนเปิดได้นะ แต่น้อยมากนะครับ มีไม่กี่คนที่ได้นะครับ ปั๊บ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับ คิวปิด ปั๊บ อืม นะฮะ <coughs> มาเลยนะฮะ จิ้งจอกเก้าหางนะครับ ก็ เอส เอส ทั่วๆไปนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ น้องๆ นะฮะ อ่า นี่นะฮะ ไม่ยากเลยนะครับ นี่นะฮะ มันก็ดีนะ อ่า นี่นะฮะ พลังลบเพิ่มขึ้นมา สี่พัน นะครับ อันนี้รุนแทงก็ สี่พัน อ่า อ่า นี่ สี่พัน นะครับ แล้วก็ อ่า รูนระเบิดนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับการโจมตีนะครับ ก็เพิ่มมาเป็น สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะ เอาไว้ต่อสู้นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ใครใช้บาโฟก็อัพตัวนี้เลยนะครับ คุ้มนะฮะ เลือกไปเลยครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เลือกขั้นเด่นไปเลยครับ เราอยากเล่นบาโฟก็อัพระเบิดนะครับ เราเล่นลิงก็เล่นรูนควบคุมนะครับ มีน้องๆถามผมมานะ เมื่อไม่กี่วันเนี้ยครับ ผมก็ ไม่ได้ทำคลิปให้น้องเขาดูสักทีนะครับ วันนี้ก็อ่ะโอเคนะฮะ ก็มีเวลานะครับ วันนี้ทำงานดึกก็ทำคลิปให้น้องๆดูนะครับ คิดถึงน้องๆทุกคนเหมือนเดิมนะฮะ ก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับน้องผู้เล่นใหม่นะครับ อ่า นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ